ช่องโหว่ของเว็บไซต์คีดอปกดยังไงเราก็ได้กำไรปักเข้าไปกดไปเฮ้ยเอาลืมเอาโหมด fast ออกเว้ยเอาออกทันเอาออกทันไอ้เหี้ย ปุ๊บยังไงก็ได้อะไรเขียวมาเห็นไหมผมบอกแล้ว เป็นไงผมตัวเสมอว่าไม่ควรเล่นแต่นี่เลยครับผมนะซิมแปนซีนีบานานีนี่กล่องนี้ที่พี่หยีมันชอบเลือกเลยโคตรเจ๋งเลย ดูว่าแม่งมีอะไรน่าเปิดบ้างนะครับผมมันเป็นกล่อง AI ที่ พวกเบรนรัสนะครับผมนะเขาเป็นกระแสอยู่ช่วงหนึ่งนะครับผมโอกาสที่จะได้ก็คือ 0.05 มันเป็นกล่องแบบ brainrot แบบแดกนะครับผมนะซึ่งถ้าหากว่าคุณดวงดีอาจจะได้ AM หานี่ก็ได้นะแต่ถ้าหากว่าดวงซวยก็แม่งก็ได้ของขี้เปียกได้ทุนคืนได้ที่อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมนะผมพูดก่อนมันไม่ได้มีแค่กล่องนี้นะ ความสนุกของมันเนี่ยผมพามาดูนะครับผมอันนี้คือผมพูดเล่นเฉยๆนะไอตอนแรกกูไม่รู้จะพูดอะไรเสียสำคัญคือไม่อยากให้เล่นแต่ถ้าจะเล่นใส่โค้ด PDN อย่างที่พี่ชายผมบอกพี่บัณฑิตเราหลังจากที่คุณใส่โค้ด PDN แล้วคุณจะมีโอกาสได้เป็นเรื่องของ นี่ครับผมดักรอลนะครับผมนะ F4 House แล้วก็เมลูซ่าต่างๆนานาชีวิตจะสาวเหลาๆกิ้วๆเลยนะครับผมนะง่ายๆเลยนะครับผมเราเลื่อนลงมาข้างล่างตรงนี้ก็ผมนะมันจะมีเรื่องของ Battle Case Battle Case เนี่ยผมสงสัยมานานมากว่ามันคืออะไรนะมันคือการที่ถ้าคุณเล่นเคส Battle เว้ย เมื่อคุณเล่นเคส Battle คุณเนี่ยจะต้องเลือกเคสนี้แม่งจะสนุกตรงไหนครับผมนะสมมติว่าเราเล่นกันแบบว่า อันนี้สำหรับคนงบน้อยก่อนนะงบน้อย43 ดอลนะครับผมเนี่ย43 ดอลเนี่ยมีโอกาสนะแค่เนี้ยโอกาส drop แค่เนี้ยนะครับผมซึ่งมันน้อยมากแล้วก็ 1% แม่งได้160เนี่ยไอ้ 1% เนี่ยเห็นไหมมัน 1% นั่งกี่ชิ้น1 2 3 4 5แม่งมีโอกาสได้ถุงมือเขียวแล้วก็แบบไอ้ Fashion Knight อะไรเงี้ยไม่คือความสนุกความบ้าบิ่นเลยนะเอาจริงท่านผู้ชม มันคือนวัตกรรมของ Battle เลยนะเว้ยเพราะว่าถ้าคุณเปิดเคส Battle ไปใช่ป่ะไอ้ Battle Case Flash เนี่ยนะคุณจะมีโอกาสได้มีดตั้ง 3% คือแม่งโคตรเจ๋งเลยเนี่ยผมบอกเลยอะเดี๋ยวผมลอง test นะ5ทีเว้ยถ้าเล่นโจ๊กเกอร์หมดเราจะเสีย2กล่องหนึ่งประมาณ600ซึ่งผมฝากไปแค่ 1,200 เหรียญนะผมพูดตรงๆนะไอ้600เนี่ยมันก็มีโอกาสได้ไอ้ 3,000 อะไรอย่างนี้นะแต่คือแม่งก็ เฟี้ยวถ้าหากใครอยากดูนะใครอยากดูแบบว่า5ทีมาเปิดอันเนี้ยบอกได้นะ บอกได้นะเดี๋ยวผมรออีกประมาณ3วัน3วันผมจะเทรดของผ่านคลังได้ละนะแล้วผมจะกลับมา comeback ถ้าอยากดูนะต้องเม้นบอกก่อนว่าอยากดูอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมจะได้กลับมา จัดให้อะไรอย่างงี้โอเคปะแต่ไม่รู้จะเมื่อไหร่เพราะว่าผมก็ storm ทำคลิปแบบบ้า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 ตนไว้นะครับผมนะเพราะผมหิวไงหิวโค้ดไงช่วงนี้นะผมพูดตามตรงโอเคนะเดี๋ยวมาเริ่มทีละ5นี้โอกาสเนี่ยกดไปใช่ไหมแค่215คือกดไปเนี่ย215ก็จะได้เป็นเรื่องตั้งแต่แบบไอ้150ขั้นต่ำนี้นะแล้วก็ถ้าได้ snipe มานี่ก็ถือว่า mission complete ละ123ขอสัก2กระบอก snipe 2กระบอกผมบอกเลย Battle Case อะแม่งเป็นเหมือนช่องโหว่ของเว็บไซต์เว้ยที่แม่งทำออกมาแล้วแบบมึงเจ๊งได้อะถ้าคนเปิดเนี่ยสมมติผมไม่เล่น Battle Case แล้วผมมากด Battle กดไอ้เคส Battle Flash นี้เฉยๆนะลองดูนะ ช่องโหว่ของเว็บไซต์คีดอปกดยังไงเราก็ได้กำไรปักเข้าไปกดไปเฮ้ยเอาลืมเอาโหมด fast ออกเฮ้ยเอาออกทันเอาออกทันไอ้เหี้ย ปุ๊บยังไงก็ได้อะไรเขียวมาเห็นไหมผมบอกแล้ว เป็นไง ผมบอกแล้ว83ดอลอันนี้ sniper 83ดอลเห็นไหมมาแล้ว83ดอลครับผมนะปุ๊บเปิดมาคือ286เราเปิดครั้งเท่าไหร่อ่ะเราเปิดครั้งเท่าไหร่ อ่ะเราดูนะเราเปิดอะไรแฟชครับผมนะโอเค แฟชนี่นะ อ่ะเปิดครั้งละ215เอ้าเฮียก็กำไรนิดเดียวนี่หว่า <laughs> กำไรน้อยนี่หว่าลองกดอีกทีนึงอาจจะไม่ได้ดวงดีเสมอไปก็ได้สกิกปักปักครับผมนะลองดูสกิมโบเข้ามาผมมั่นใจว่ายังไงต้องมีทองแตกแน่ๆเห็นไหมเห็นไหมกูบอกแล้วไอ้เหี้ย กูบอกแล้ว ไอ้สัตว์ 0.065 โคตรเวอร์ เหี้ยขนลุกไอ้สัตว์ spider sense นี่แม่เย็ดกูเลิกเลยเป็นไงคลิปพี่เร็วที่สุดแล้วคลิปนี้ คลิปที่เร็วที่สุดแล้วนะครับผมนะ เปิดเพลงมาเปิดเพลงแล้วก็ไป case battle ต่อดีกว่ามันจบเร็วไปอะคลิปพี่เนี่ย ไอ้สัตว์ กูบอกแล้วว่าไม่คือช่องโหว่ของเว็บกูบอกแล้วอ่ะเดี๋ยวลองเหลือ800ใช่ป่ะ เชี่ยเอาจริงกูควรหยุดแล้วนะเนี่ยเดี๋ยวผมคือถ้าเป็นผมตอนนี้ผมจะทำไงรู้ป่ะผมจะขายประมาณนี้นี่ผมจะขายประมาณนี้ปุ๊บให้เก็บเป็นเครดิตไว้แล้วผมจะถอนอันนี้ผมจะเป็นโรคแบบนี้นะครับผมนะ พี่หยีว่าประจำเลยมึงอะถอนมาเหลือ500แล้วเริ่มมาคลิป500พอไม่ต้องโลภนะครับผมอันนี้ผมพูดตรงนะ แต่ถ้าหากว่ากูไม่โลภกูจะรวยไหม <laughs> แต่ผมพูดตรงว่าที่ผมพูดอย่างนี้คือไม่อยากให้เล่นจริงนะ มันระวังโดนกันด้วยระวังโดนฟันของนะเวลาพี่หยีไม่อยู่มันจะฟุ้งซ่านอย่างเงี้ยแหละถ้ามีพี่หยีอยู่อ่ะ สังเกตทุกคลิปคนที่เบรกผมคือพี่หยีแล้วผมหยุดจริงแต่ถ้าพี่หยีไม่เบรกไม่อยู่แม่งก็ไปด้วยกันต่อนะผมนะจริงเพื่อค่าเด็กเอ็นพี่หยีด้วยเว้ยเอาตรงนะอันนี้เชนกล่องละ115นะผมมันเป็นกล่องแบบ ถามว่าอันนี้เป็นช่องโหว่ไหมลองดูจาก การคาดคะเน 1% ของ 1% หมายความว่าไง 1% คือ1ใน100ใช่ไหม ถ้าเป็น 3% 3% คือ3ใน100เว้ย มันคือตรรกะแบบนี้ซึ่ง rate ของมันเนี่ยเราสังเกตได้ง่ายๆว่าจะมี 3% เห็นไหมอันนี้คือมีโอกาสได้ 20% แต่ว่ามันก็จะ สุ่มออกมาอีกทีใช่ไหมตั้งแต่30 ดอลจนถึง223 ดอลลาร์มันก็คือ rate ของมันลองสังเกต rate กล่องนะ rate กล่องแต่ละอัน ที่แบบถ้าจะไป battle แต่ผมแนะนำอย่ามาเปิดกล่องแบบนี้ดีกว่าไม่ควรเอาไป battle ดีกว่าแม่งมันกว่านะครับผมนะจริงๆแม่งลุ้นมันลุ้นได้หลายหน้าไงบางทีแม่งจะแพ้ปักพลิกล็อกกันหน้าดูถล่มทลายก็มีนะครับผมพูดตรง อ่ะอันนี้ อ่ะผมลองเล่นอันนี้สัก5กล่อง575ไอ้เหี้ยดับใหญ่อยู่นะ575เนี่ย แต่ถ้าหากว่ามีทองมาโอ้ถ้าหากว่า Gamma Doppler Bayonet อันนี้มาคือกูบ้านแตกเลย3 2 1ครับผมเริ่มครับปักเข้ามา ทองมาหนึ่งก็พอ โอเคอย่างน้อยโอเคมีโพไซดอน2หูยเหี้ยอันนี้หนักเลยแม่เยช โอ้โห5เปิด5ได้300หนักเลยนะครับผมสมมติว่า เปิดสักหนึ่ง3 2 1ไปผมปึ้งเข้ามา ปึ้งเข้ามาปึ้งเข้ามาปึ้งเข้ามาทองไหมขอแค่ทองโอ้ไม่ทองไอ้เหี้ยหนักเลยโอ้ถ้า The Prince ก็เยี่ยมอยู่นะ The Prince เท่าไหร่วะ โอ้ถ้า The Prince 3,000พ่อมึงตายถ้าได้มานะครับผมนะเอาจริง โอเคไม่เป็นไรเรา back กลับไปนี่ดีกว่า back กลับไป chain ดีกว่าไอ้แฟลชดีกว่าไอ้แฟลช86ครับผม Thunder Express กดหมดเลยนะท่านผู้ชมเอาจริงมันไม่ไหวละ อุ้ยหนักแล้วอันเนี้ยเนี่ยมันก็เป็นอย่างเงี้ยถ้าเปิดแค่2นะแต่เรากด5ใช่ไหมถ้ากด5เท่ากับโอกาสออกเนี่ย5หน้า 5% เพิ่มขึ้นมาอีกอันนี้จากที่ผมตรรกะป่วยๆจากที่ผมคิดนะใครลองคอมเมนต์บอกเรื่องของรูปแบบในการแบบออกเปอร์เซ็นต์หลายหน้าให้หน่อยได้ปะในการเปิดกล่องเนี่ยสมมติว่าเราเปิดกล่องเดียวสำหรับผมนะสมมติเปิดกล่องเดียวคุณก็มีโอกาสได้เนี่ยใน 1% เห็นไหมเนี่ย 1% 1% ก็มีโอกาสได้แค่1แต่ถ้ากด5แม่งได้ลุ้นถึง5ครั้งเลยปั๊บออกมามันออกได้5หน้า 5% เพิ่มขึ้นมาเกี่ยวหรือเปล่าไม่รู้หรือว่ามันก็คือเปอร์เซ็นต์ 1% เหมือนเดิม <laughs> ผมก็ไม่รู้นะครับผมนะแต่ง่ายๆคือเราได้กำไรไปแล้วช่วงนี้ครับผมโอเค คุณจะหยุดแค่นี้ผมบอกแค่นี้นะ กูควรหยุดแค่นี้ไหมเดี๋ยวลอง สี่เล่มอ่ะ 49% 1,200แล้วจะได้แบบ 3,000 ไงแต่ถ้าไม่ได้ก็เลิกกำไรนิดหน่อยนะครับผมเลิกแค่นั้น นะครับโอเค43ขวาซ้ายครับผมนะพี่ บางคนบอกคอมเมนต์บอกขวาบางทีซ้ายแล้วก็ติดขวาแล้วก็ติดรอบที่แล้วเราสายหรือขวาหรือซ้ายไม่รู้แต่ผมถ้าไม่รู้ถ้าผมไม่รู้ผมจะไปซ้ายเสมอถ้าผมไม่รู้เรื่องผมจะไปซ้ายเสมอ เลิกจริง อันนี้คือสิ่งที่ผมชอบเล่นนอกรอบสิ่งที่ผมทำสันดานเสียคืออะไรรู้ป่ะสมมติผมได้มา4เล่มนี้ผมแบ่งปุ๊บผมจะเล่นแบบว่าไอ้200ผมจะเล่นอย่างนี้ไว้ ย่อยแบบนี้ไว้เนี่ยผมชอบย่อยอย่างเงี้ย เดี๋ยวว่าเนี่ยเล่นอย่างเงี้ย ปุ๊บเอาสมมติผมกดหนึ่งเล่มนี้นะ300เดี๋ยววะ เหี้ยแพงอย่างวะไอ้สัตว์นะผมนะ เอาลองสมมติผมลองนะผมลอง อัปเกรด ขวาหรือซ้ายซ้ายซ้ายอีกรอบถ้าเจ๊งก็คือ ไม่เอาดีกว่าว่ะผมว่าผมเลิกดีกว่าว่ะเอาจริง <laughs> กูเริ่มป๊อละไอ้เหี้ยใจกูเริ่มป๊อละกูพูดตรงๆนะเอาจริง ใจกูป๊อแล้วอ่ะกูไม่กล้าไปต่อละถามว่าไปต่อไหมกูอยากไปต่อแต่ใจกูเริ่มป๊อแล้วไงแต่รอบหน้าอยากให้ผมมาทำแบบแนวเคสยังไงบอกได้นะครับผมนะ holo case อะเนี่ยไอ Brainrot case ที่ผมเล่นไปเนี่ยผมชอบสุดเลยนะไอชิมแปซินี่เนี่ยแม่งเจ๋งนี่มันมีโอกาสแบบได้บ้านแตกไงมันก็คือไม่ก็มีโอกาสแบบ rich ทุกกล่องแต่มันก็อยู่ที่ดวงคุณว่าเชื่อว่าจะแบบออกไม่ออกอะไรอย่างงี้เว้ยเอาตรงนะ เอาผมมันก็คือความเสี่ยงนะครับผมนะอะอย่างเงี้ย Battle Case เดี๋ยวรอบหน้ามา Battle Case 295ไหม เอาไป Battle Case 295รอบหน้า เฮีย แม่งมีโอกาสได้รอเลยเหรอวะไอ้แม่เยส กูว่ากล่องนี้มันสุดแล้วไอ้เหี้ย กูว่าต้องกล่องนี้เท่านั้นแล้วว่ะ เห็นไหมหัวผมแม่งยิบยิบเลยเพราะอะไรวะความโลภกูเข้าตาแล้วไง จริงๆถึงส่องนานๆตาจะบอกครับผมนะอย่าลืมครับผมนะแว่น PDS ครับผมไม่มีครับผมไม่มีแว่นสปอนเซอร์นะสุดแล้วแต่ขอบคุณมากจากจริงที่เราจบเจอครั้งหน้าครั้งนี้จากลาไปก่อนฝากช่องเลยนะอย่างที่พี่บอกครับผมนะ PDNgam 1แกม2แล้วก็ Paedudnam เซฟพี่ชายผมด้วยเจอกันครั้งหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย